สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนะ ก็ วินาทีที่มาถึงนาเนาะ เรารู้สึกตื่นเต้นนะสิครับนะ วันนี้ก็เป็น วันพิธีนะครับบวงสรวงพระพรหม ซึ่งเป็นวันเกิดของ องค์ปู่พญานาคด้วยครับนะ วันนี้วันที่สิบ ธันวาคมนะสิครับก็คนเยอะมากก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับนะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆก็ จะถึงนะครับพี่ครับนะ คนมาร่วมงาน เยอะนะพี่เดียว
ครับ
คนมาร่วมงานเยอะมากครับ
เยอะครับ ตื้นตื้นตันใจมากเลย
ใช่คนมาร่วมงานเยอะมากๆนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังทำพิธีครับผมอยู่ครับพี่ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนะ ผมก็มาถึงแล้วเดี๋ยวไปดูโรงทานก่อน อันดับแรกต้องมาดูอะไรมีอะไรกินบ้าง หิวครับพี่ครับเราสองคน เมื่อคืนนี้มาถึงกันตีสองนะพี่ครับ ตีหนึ่งครึ่งตีสองวันนี้เราออกตีสอง นะครับเราก็จะมาดูว่าพระพรหมที่งานโรงทานมีอะไรทานกัน นะครับตอนนี้ก็ทำพิธีกันนะครับทำพิธี นะครับทำพิธี ไหว้นะครับนะ พระพรหมนะครับนะโดย อาจารย์นาทีครับนะ มาครับที่ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับนะ นี่ครับเส้นทางที่เราเคย วิ่งสัญจรนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะพี่เดียว
เส้นทางที่เราบุกเบิกสมัยก่อนเป็นลูกรัง
ลูกเบิกมา ลูกราง
อ่าสมัยก่อนเป็นลูกรังแล้วก็ได้บารมีองค์ปู่แล้วก็จังหวะองค์ปู่มาดูใช่ไหมงบประมาณก็ผ่านมาดีใช่ป่ะก็ได้ถนนมาเพื่อให้ประชาชนได้สัญจร ลูกศิษย์ลูกหาสัญจรไปมาสะดวกสบายโอ้โหถึงแล้วครับโอ้ยสวยมากเลยตื่นเต้น สาธุลูกเลยมากราบองค์ปู่อีกแล้ว โอ้โห นี่เลยใต้ต้นไม้นี่เลยหรือจะไปฝั่งนู้น
ลงทางกันปะ
โอ้โห
ก็ สมัครเล่นนะครับ การลง
สาธุ เมื่อก่อนนี้เดี่ยวภาพยนตร์จะตั้งจออยู่ตรงนี้
ครับช่วงเช้าสามกล่องช่วงค่ำอีกสามกล่องครับวัน
คนเยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลยนี่ก็บวงสรวงใส่
นี้ เยอะ มากมายนะครับ
สิ่งนะครับนะ เป็น
ไปได้หลายประเทศ
นี่แต่ตรงนี้ร่มเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแดด
นะครับประเทศ เอาเวียดนามก็ได้
มาฝั่งนู้นไง
ประเทศ
ไม่เป็นไรหาที่จอดกัน
ลาวก็ได้ประเทศไทยก็ได้
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของมาเลก็ตามได้นะครับ
อืม จำได้เทียมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับตอนนี้ถึงแล้วครับนะ ไป ไปลงทานก่อนหาอะไรกินก่อนเลยสิครับนะ มาถึงเราต้องมาหาอะไรกินก่อน
ปกติเราจะพุ่งเข้านี่
อ่าไม่ได้งานเข้า เดี๋ยวไปเด็ดนะเขา ไม่ได้เรามาต้องแบบหาอะไรกินก่อนสิ
เอาไปถึงก็จอดตรงนั้นเลยปั๊บลงมาใครมีข้าวต้มมากินมั้ง
ใจเอ็มเอ็มเอ็ม คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ช่องดัง
คิดถึงคิดถึงสวัสดีครับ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 
เออไทยไทยไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายสักหน่อยนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้น
มามามาตั้งแต่ตอนไหนพี่
มาครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับจ้า มาตั้งแต่
อ๋อมามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อืม
มาถึงมาถึงนี่ก็ประมาณตีสองออกจาก
คุณนาทีพักที่ไหนอ่ะ
พักอยู่ของอาจารย์ของหมอกินครับหมอกินตรงอ่าวานอน
ก็ไม่รู้จักแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครับรู้อันนี้รู้จักอยู่ช่องช่องพี่เนาะอ่าพี่เนาะหน่อย นะอ่ามันรู้
อ๋อพี่น้าหน่อยพากินพาเที่ยว
อ่ะ ถือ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  เป็นมั้งจ่าเอ็มสบายดี
สบายดีพี่โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ
สบาย ครับวันทุสมบูรณ์
เห็นอยู่เห็นอยู่ไปแข่งรถอ่ะ
อ่า
โอ้
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้งานโอเคไหม
ก็ทำบุญเสร็จแล้วครับ
วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้
เดี๋ยวมีลำครับมีลำ
มีลำ
มีลำแล้วก็ตอนเย็นก็ ของ ศิลปินแก้วเพทาย
อ๋อลำกี่คน
แล้วก็นางลำ
ลำกี่คน
น่าจะ
ลำกี่คน
เดี๋ยวยังยังไม่ชัดเจนครับ
อืมวันนี้มาก็อันดับแรกเลยครับต้องมาหาโรงทานหากินก่อนหิว <laughs> เอาคิดถึงคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันคิดถึง
เออตามสบายพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปข้างหน้าโอเคครับอ่าจับมือหน่อยโอ้ยไม่ได้เจอกันนานแต่ว่าก็เห็นในโซเชียลอยู่
คิดถึงครับนะคิดถึงครับนะไม่เจอกันกี่ปี ครับก็ติดตามอยู่ติดตามเอ็มอยู่ครับก็ก็ดูให้ทำใจเอ็มอยู่เหมือนกันนะครับนะสู้ๆนะครับเราก็มาในฐานะที่เราเป็นลูกหลานของปู่เนาะก็
ครับขอบคุณครับพี่ ครับผม ครับผม
อยากมากราบปู่
ถามก็ถามหาอยู่นี่
ครับมากราบปู่มาเลยปู่ก็คิดถึงปู่นะครับนะสองปีแล้วนะ
ครับผม
สองปีที่ไม่ได้ไม่ได้มามามาไหว้ปู่เลย
ครับ
วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันดีนะครับก็มากราบปู่มาไหว้ปู่ก็ถือว่าลูกหลานท่านนะเนาะ
ครับพี่ครับ
เราร่วมสร้างมาด้วยกันเราลำบากมาด้วยกันเรา
มาทำบุญเนาะ
เรามาทำบุญนะให้สิ่งนั้นนะโอเคครับเดี๋ยวผมไปด้วยก่อนเจม
โอเคครับพี่
ครับครับไปเจอกัน
ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า
โอเคเจอกันนะไป สิครับก็ถึงแล้วครับนะ สิครับก็รู้สึกตื่นเต้นเพื่อนนะสิ แต่เอ็ม ใครแต่
อ๋ออ่า
รู้สึกตื่นเต้นนะครับสิครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
โหคนเยอะมากลงทานนี่สิครับ เราต้องหาเลาะแถวลงทานนี่แหละ กับพี่เดียวดินแดงนี่สิครับ เราต้องหาเลาะเหมาะม้วนอยู่แถวนี้สิ เพราะว่า อืม เราต้องหากินกับโรงทานนี่สิครับ นี่รถใส่รถไถลุงนี่ว่าเนี่ย เดียวนี่ครับ รถไถลุงนะนะ
เออรถคันนี้จอดนี่เลยปล่อยยางดีไหม
ไม่เอาอย่าเปิดนะ มาถึงก็อย่าป่วนดิ
อ้าวรถลุงนี่หว่า
นะครับลุง สิครับไปครับ
รถลุงแล้ว
เดี๋ยวพาพี่ครับไปดูบรรยากาศ
โอ้ดูทะเบียนรถบัสหน่อยหวยออกทุกปีเลยปู่ให้โชค
ของเราครับ ถือรถบัสอ่ะ
เออปีแล้วเลยรวยกันทั้งคันรถ
เดี๋ยววินาทีที่มาถึงนะครับรถบัส ทีมงานของอิสระนะครับนะอิสระพลังมดนะสิครับ เรามาแบบเป็นแบบสายลับนะสิครับนะ เรามาแบบสายลับนะครับนี่ครับ ก็ดีใจครับได้มากลับมาเหมือนกลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเหมือนบ้าน อีกหนึ่งหลังนะที่ที่เราเคย เคยอยู่ นะพี่เดียว
ครับ
ที่เราเคยอยู่ที่เราเคยโอ้ยนี่รถลุงนี่ โอ้คิดถึงรถลุงนี่ อิสุ ก็ วิธีที่มาถึงนาก็รู้สึกตื่นเต้นนี่คือบ้านของผมอีกหลังหนึ่งที่เคย เราเคยซุกหัวนอนพูดง่ายพี่เดียว <coughs> เราเคยซุกหัวนอนแล้วก็เราเคย มาอยู่ที่นี่นะครับนะ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกตื่นเต้นนะสิครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับนะเป็นกำลังใจกันครับนะ นะครับจอดทัวร์ทัวร์ไหมเอารถทัวร์บางรถไหม
ดี
ฮะ จอดทัวร์ทัวร์ป่ะ
ทะเบียนทะเบียนอะไร
เจอเจอ เจอครับเจอ เอาทัวร์บางรถมา สี่หนึ่งเจ็ดห้า
โอ้ยหนึ่งเจ็ดห้าสวย
เจอเรือ อ่าเจ็ดเจ็ดห้านายสี่ บักเต๋อ บักเต๋อเต๋อบักเต๋อเหรอ
เจอเหรอ
เจอเหรอ เออมามองใครวะ
ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
เออใช่ป่ะวะใช่ป่ะวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะ แล้วที่ครับเราก็มาถึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไป ไหว้ปู่ก่อนอันดับแรกเลยนะ เข้าไปไหว้ปู่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับงาน นะครับพี่ครับนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็รู้สึกประทับใจที่ ได้เข้ามาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะพี่ กับงานบวงสรวงนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของเพื่อน ดีเนาะไปสิครับเป็นกำลังใจครับทีเดียวสู้ๆครับนะ อืม วิธีที่มาถึงนาครั้งแรกครับในรอบสองปี รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับก็ไป ก็เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศ ในงานกันนะครับไป